สุขสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศอยู่ดีแม่งทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อติเมญาเกียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมันเย็นรุ่งเรืองทุกท่านพี่น้องเอ้ย มาพบเพาะแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยสบายดีวันจันทร์เนาะ แม่ใหญ่เขียวกันถ่ายรอบๆให้พ่อแม่เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเดินเบิ่งได้ส้มบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวเนาะ ตามตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเอ้ย แดดก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแดด อากาศก็ร้อนอบอ้าวขนาดเลยบ้านแม่ใหญ่เขียวหา6-7 วันเลยเนาะแต่ร้อนมานี่พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงเด้ทาง ประเทศไทยเฮาเนาะ แถวภูเก็ต บ้าน นนท์ขอนแก่นบ้านนอกเนาะ สารคามลูกสาว อุบล โคราชเนาะ ไปแถวทางเสียงหลอกเสียงลายเนาะ เชียงใหม่เชียงราย ทาง หนองคาย แถบสายโค้งเนาะกันมุกดาหาร อำนาจเจริญพี่น้องเอ้ย คือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่ฮ้อนเอาคือกันอยู่บ่ ทางประเทศลาวก็เนาะทางเวียงจันทน์ ทางปากเซก็เป็นได้เนาะฮ้อนคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่เนาะ คันว่าอยู่ ปากสองบริเวณบ้านน้องทรายคือสิอากาศเย็นดีอยู่ดอกอยู่บ่ บ้านแม่ใหญ่เขียวในฮ้อนขนาดเลยเดี๋ยวนี้ พวกเทปูนกะอาลากะเรืออยู่พี่น้องหลังจากแม่ใหญ่เขียว แม่ใหญ่คูณโทรมาเนาะ <coughs> ว่า ใหญ่เขียวเอ้ยมีญาติมาหาเจ้าได้เดี๋ยวนี้นะ แม่นไผแม่นไผก็มาเบิ่งเอาโลดเพิ่นว่า เพิ่นบ่บอกว่ามีแม่นไผแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างไปเบิ่ง มีญาติมาเจ้ามีลูกมีหลานมาหาเจ้าเพิ่นว่า หลังจากแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างอัดห่านขึ้น อัดห่านแม่ลูกกับหลานเบิ่งอยู่ลุมแล้วแม่ใหญ่เขียวสิย่างขึ้นไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าแม่นไผแท้ ลงเบิ่งลงชมกันเด้อพี่น้องเอ้ยไผก็รอเบิ่งเนาะ คนเคยเห็นหน้าบ่คือบ่เคยเห็นหน้าก็สิเห็นบ้านนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยายก็ว่าแปลกๆแต่แม่นไผก็มาเบิ่งเพราะว่า <laughs> ว่าเป็นตาคนบ่เคยเห็นหน้าแท้ คือเสียงปากเซลๆอยู่ ยังก็มีเกี่ยวกับหยังกันเฮือนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องได้แขกมากินข้าวน้ำร้านไผ่พี่น้องลูกไผ่
มามามากินข้าว
ร้านไผ่มันใหญ่พูดลูกไผ่มันใหญ่เกี่ยว
เราโทรไปรอผู้ใดมา เนี่ยเกี่ยวขึ้นมาเบิ่งมีลูกหลาน มา FC อาติแม่ใหญ่เคียวมากินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมีญาติพี่น้องยายโทรมาเนาะ
ถ้าเป็ดแกง
ขึ้นมาแม่นไผว่าญาติพี่น้องพ่อแม่นลูกๆหลานๆตัวเองเนาะเมียของท้าวเดซาเพิ่นอยู่อันผู้ใดทางแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอัน
ผมปล่อย
บ้านสมปอยพักอยู่พักคาเนาะกับแม่ดองกับเอื้อยเพิ่นมาเยี่ยมมายาม กับลูกเพิ่นเนี่ยก็สองคนได้มานี่เนาะ
ลูกสองคนลูกชาย
หลานชายเบนก็หากะมาหลานชายเบนก็เนาะ
มากับมาฮอด
กินข้าวนำกันเด้อลูกสาวมีหยังเนี่ยอยู่ในกินสู่กินนะเฮ้ยเบ้อเฮ้ยเบ้อ
เอามาใกล้ๆต้มเป็ด
ขึ้นมาประสบพ่อพี่น้องเอ้ยมีหลายอันหลายแนวอยู่แกงผักขี้เหล็ก
ลาบเป็ด แกงขี้เหล็กพี่น้อง
ขัวไม่กินซ้อน
หวนแมงซ้อนต้มเป็ดลาบเป็ดเนาะ
หัวแมงคือช้อน มกปลา
หมกปลาหลายอย่างกินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อกินกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มาขึ้นมาพามาพบพ่อเพิ่นแม่ใหญ่ คูนแต่งสู่ซุมลูกสู่หลานกินเลย
ลูกร้านกินเห็นหน้า
แม่ใหญ่เคี้ยวกับบ่เจ้ากับไผมาเนาะขึ้นมาหาจ้ะ ขึ้นมาแล้วมาประสบพบพ่อว่าจะซะ <coughs> มีแต่แม่ใหญ่คูนโทรหาว่าใหญ่เคี้ยวขึ้นมาเด้อ
พี่น้องมา
พี่น้องมาหาได้เพิ่นว่าแม่ใหญ่เคี้ยวก็ย่างขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
มันจะเกี่ยวบ่จักว่าไผเด้นี่
พากันกินมันอิ่มเด้อลูกเด้อ
บ่จักบ่
ไป
บ่จะเกี่ยวบ่จักร้านไผสิมาหา
จัก
โอ้โทรก็บ่ได้โทรโทรศัพท์ก็บ่มีบ่ลูก
ผมมือ เอาลงมาจะเอาหายยุบเสียงโทรศัพท์สั่นโตมัน เอาหายมัน ผมจะเอาลงมา เอ๊ะ พัฒนายังพี่น้องถูกดาน
มาหาพี่น้องแล้วมากินดองน้ำร้านเนาะ
โอ้
อยู่บ้านพ่อค้า
มาหามากินเสือกินดองพี่น้องเอ้ย
โดย
เปิดงานมากันซะ
เป็นเมียเดซ่าเนาะ
เป็นเมียเดซ่า
เป็นเมียเดซ่าเดซ่าสิเล่าให้ฟังเด้อเดซ่าเป็นน้องแม่ใหญ่เขียวกับแม่นพี่น้องเอ้ย ลูกนาบ่าวเอามาแต่ใต้มาแต่ปากเซ่พูน ก็ย้อนความทุกข์ยากจะเอามาพอบัดเสียตะกี้น่ะยังแต่แม่ แม่เพิ่นเลี้ยงลูกหลายคนพี่น้องเอ้ยและละบ่าวนั่นลงไปเอามี3คน ผู้หนึ่งอยู่นำแม่ใหญ่จื้นผู้หนึ่งอยู่นำแม่ใหญ่เขียวผู้หนึ่งอยู่นำ แม่เฒ่าเป้ว่าซะซะ และบาดนี้แหละหลังจากเลี้ยงมาหลายพระหลายปีเนาะ และหลังจากนั้นก็ ม่วนอ้ายสองคนน่ะก็ลิ้ว ไปอยู่นำแม่ว่าซะเมื่อกลับเมื่ออยู่นำแม่คือเก่า ยังแต่เดซ่าอยู่นำแม่ใหญ่เขียวแต่พองได้ลูกได้เมียพี่น้องเอ้ย ก็แม่ใหญ่เขียวเลยเป็นคนแต่งเอามาแต่งให้กับลูกก็ได้แต่งลูกแต่งเมียให้เพิ่น หากแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเมียเพิ่น
อยู่บ้านเมีย
อยู่
อยู่นำลูกนำเมียเพิ่น
เมีย
ครอบครัวเฮือนซ่านก็บ่ถึงว่านะดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คันจะขาดเคินๆนั่นแหละเนาะ หากแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้กับแม่ใหญ่เขียวก็เจ้าหน่อยว่าโอ้ยกูบ่เห็นดูแลเลี้ยงลูก แม่ใหญ่เขียวลูกทุกข์ให้ว่าลูกก็แม่นเนาะน้องชายก็แม่นว่าจะซะหากแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฮ้องอันแม่ใหญ่เขียวเป็นแม่ มีแต่ฮ้องน้าสาวเพิ่นฮ้องนั่น คือให้ป้าให้ลูกเต้าทุกข์ยากแท้ย่านว่าเนาะหักกับแม่ใหญ่เขียวก็คันเว้าพื้นคือกูมื้อแม่ใหญ่เขียวก็เฒ่าแล้วเงินทองก็แม่ใหญ่เขียวหาเองบ่เป็นว่าซะอาศัยกินนำลูกพี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าน้องสาวเพิ่นน่ะก็อยากให้อ้ายกับเอื้อยน่ะมาอยู่พี่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยอยากให้มาอยู่แล้วก็คันว่า น้องเพิ่นเอาเมียแล้วก็จักเพิ่นสิมาหรือบ่มาก็สุดแล้วแต่ใจเพิ่นแม่ใหญ่เขียวก็เว้าอยู่ให้มาอยู่พี่ลูกเอ้ยมา
ปลาดองนี่
เมื่อบาทก็ลองเลย
ปลาดองยังลูก
มาแล
ยาย
แม่ก็สิซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เขาสุโตอยู่ต่างกันนะหน้าก็แม่ให้แหละมีหน้าแม่ใหญ่เขียวบ่ได้เว้าขี้โอ้ขี้โมง บ่ได้เว้า ขี้องขี้คุยเนาะอาจจะว่าตรงๆอันนี้นะ คันว่าเพิ่นลูกมาอยู่นั่นเท่าดีซ่ากับเมียมาอยู่นะแม่ก็ให้แม่เขียวนะให้หน้าสองบอน พี่น้องเอ้ย นางบุ้มก็สองบอนแม่เอาให้นะให้ซ้ำกันหักแพงซ้ำกันว่าจะซะ
<laughs> อยากเมื่อได้ร้าน
อ่ะกินกินลูก
กินข้าวลูก อืม
พวกพระเอกกับพี่น้องเอ้ยยังอยู่ยังเยะเพิ่นมีอ้ายเพิ่นลิ้นนำเนาะ คือบ่ได้วนเนาะมีอ้ายอยู่นำ
หมูเพิ่นมีหมู วนปานใด
หากแต่ว่าปัญหาแต่ว่าลูกสิมาหรือบ่มาก็แล้วแต่ใจลูกแม่ใหญ่เขียวบ่ว่าหยังพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวซอยลูกได้แต่ซ้ำนั่นว่าซะซะ คันว่าโอ้ยเดี๋ยวไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ลูกเต้านั่นล่างรักปักใหญ่อยู่บ้านพุ่นก็แม่ใหญ่เขียวก็บ่มีเงินเอาแจ้งๆโลดเข้ามาอยู่นำจำเป็นขอขอให้ลูกหั้นนะ
เป็นปลาดงกินเลย
ทุกคนต้องเฮ็ดนำกันว่าจะซะ
เป็นปลาดงกินเลย อืมเจ้า
สามีนะ
พากันกินแม่อิ่มเด้อลูกเด้อ มาแล้วจังลงไปหาแม่อยู่ลุ่มพุ่นแหละแต่งหยังให้ บัดเมื่อแลบัดอัน ลุงเบนเมื่อกับอันพ่อเมื่อละแม่เสียนะมื้อกินดองละแม่สิแต่งอันเสื้อผ้าของอาเตะนะลูกเมื่อให้อันลูกโตเด้อ
หาเลือกซะก่อน
แม่ว่าท่านได้เลือกมันสุปุกสุมปูดบ่มีเวลาเลือก ความหักแพงก็ให้แม่ยายเขียวก็หักแพงลูกหักแต่ว่าลูกบ่ทันว่ามาลูกบ่มาก็ทันได้ตอบแม่ยายเขียวพี่น้องเอ้ย
มันก็แล้วแต่หัวเพิ่นนั่นแหละเนาะหัวเพิ่นพามาเพิ่นก็มา
เลือดน้ำเมียขึ้นกับเมียของมื้อน่ะเมียอยากมาก็ไม่ได้มาผัวนี่อยู่ไสก็อยู่ได้ได้ พังเบิ่งเนี่ยแล้วก็พังไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็น้องสาวเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกเฮือนให้เอื้อยกับอ้ายเพิ่น เขาว่าอยากอยู่หน้าเพิ่นก็สิปลูกให้อยู่หน้าเพิ่นน่ะบ่หน้าเพิ่นนั่นแม่เขียวอาหารแหละพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าไปแล้วกกซีก็ออกไป เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
เฮาบ่ให้เฮ็ดนะพวกซีน่ะยาย
เป็นหยัง
เอ้ยบ่ให้เฮ็ด
แล้วแต่เขาแหละ
จะไปละพื้นละไผ่บ่เฮาสิให้ลูกเฮานำมาขายเครื่องอยู่นำกับน้องมันพี่ มาขายเครื่องนำ น้องนำนางบุ้มนำเมียทาเบนพี่นำกันพี่ เดซ่าน่ะก็เป็นคนเบิ่งงัวเบิ่งควายได้ดูแลงัวควายเฮ้ยเบิ่งไห้เบิ่งหน้าแบบซะนะเฮ้ย
อะไรนะ
ว่าสิดุดน้องสาใหญ่ๆอยู่หน้าให้ เพิ่นว่ะถ้าเพิ่นมาน่ะพี่น้องเอ้ย
โยม
สมมาพอควรพี่น้องเอ้ยมาหอนี้แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปให้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งอติแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บจนเหมือนแล้ว เฮ็ดพอกิน
เป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย
ย่างหนึ่งนกเขา
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของทุกท่าน
บายดี กันคลิปหน้า ปิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่านสาธุสบายดีบ๊ายบาย
แม่กินเต็มเมา ดี